สวัสดีครับ ผม Yanty นะครับ ก็คือว่า ส่วนตัวและส่วนรวมที่สังเกตเป็นข่าวในทางด้านsocial นะครับ ในด้านส่วนตัวก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผม หนึ่ง ก็มีเบอร์แปลกๆนะครับ โทรมาหานะครับผม แต่ยังไม่ได้เสียนะครับผม ยังไม่ได้เสียทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็ฝากให้ FC และผู้ที่ได้รับสายนะครับ อย่านะครับ อย่าไปให้เลข 13 หลัก และเลขบัญชีนะครับ มีทุกวิธีทางนะครับ ในปัจจุบันนี้ ทางด้านไอที วิชาชีพมีมากมายนะครับ เพื่อหาช่องทางเป็นประโยชน์ ในส่วนหนึ่งของกลุ่มก็เป็นได้ และหรือโดยส่วนตัวก็เป็นได้นะครับผม อันนี้ผมเองก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะครับ แต่อยากจะบรรยายฝากเอาไว้ทางด้านไอทีนะครับผม เพราะว่าวิวัฒนกรรมมันมีเยอะนะครับ แล้วแต่ที่จะใช้นะครับ ก็ต้องระวังก็ดีเหมือนกันนะครับผม EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อากาศก็เย็นมากแล้ว อย่าลืมทิฟฟี่นะครับ ถ้าเป็นหวัด ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับผม แต่ว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ